สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนอีสาน YouTube สิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมวิถีชีวิตของชาวอีสานในภาคใต้จังหวัดระนองครับ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวสวนทุเรียนที่เป็นกำลังตัดทุเรียนนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไงก็ประหยัด
ไม่ไม่ไม่
ไม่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 
เด้อครับ หนึ่งสองเออ
ตายลงตายลงผู้ไปเห็นหมด ก็นี่นี่เลยแล้ว
เลยตีใส่เลย
มา
หนึ่งสองเออ นั่นแหละ
โอ้กอดดีขนาดวะ
โอ้
มาหาข้างคอผมอยู่
ใช่ละ
มาเฮ้ย
บริการพิเศษ
หนึ่งสอง
จะมาอยู่ไกลไร
บริการพิเศษเลย
อ้าว
ยันงาเท่งหัก
มาดิ
หนึ่งสอง
ป่าตาคุณ
นี่
เด้อ
มา
หนึ่งสองตีไว้ พอมันอยู่ตรงสูงยกล่วงล่วงถอยถอยน้อยเดียวนึง
ใช่ละ ว้ายสุกดิโอ้นี่นี่นั่นแหละกันว้ายคนขาหรอ แม่พากันมานั่งใต้ต้นเฮา
อ้าว หนึ่งสอง
พากันมานั่งยังดีอยู่ตัวนี้
แก่แก่ร่วง
เกือบ
ตั้งมัน
น้อยเดียว
ว้าย
ไอ้หัวขำง่ายเนาะ
อืม
ที่คนนั้นเหมือนตัวเมื่อกี้นี่
หอมกรุบเลยวะ
โอ้ย
โอ้หนึ่งสอง
ขย้อนบนลงกันเนาะ
โอ้ย แม่ของน้องทีเลยเจ้าเนื้อ
คิวมันจะต่างกันอยู่
อ้าวหนึ่งสอง
เออ
หนึ่งสอง
อ๋อ
อู้น้อยนั่นเป็นตะแซ่บคักเนาะเดี๋ยวจักน้อยก่อนผุดแล้วเนาะบัดขึ้นโต๊ดผุดแล้วเออ
ว้ายที่ไม่ได้สองเข่งมันบอก
หนึ่งสอง
เอา
พอดีเลย มีสดเด้อ
กองดักนั่นเลย
เสียงมันก็ลงดีๆแล้วอย่า
ที่เขาว่า
อืมหอม อันนี้สุกข้าต้น หอมขนาด
เยี่ยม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 
โอ้
อืม
อยากเจ๊เนาะ แต่ประกาศ
ยังมันดี
นี่ไหมที่เราเกาะนี่นั่นเป็นแต่ได้อยู่เนาะแต่บ่
เอาไอ้ ตัวนั้นห้อยมันหล่นมาแต่ไง ห้อยหล่นใหม่ๆเลยลุงนายเก็บถูกป่ะ
เป็นที่นั้นเป็นครับ
ลงมันก็ลงบ่ดี
บ่หนูไหม
หนึ่งสอง
กวดไหม
เออ ที่ไรมือดิ คนเห็นไหม
โอ้ยมีต้มเหรอ
เนี่ยยังไม่มา
โอ้
ตุ่มนาทีอยู่ท้องแล้ว
โอ้
โอ้
ไม่ขออะไร
หายง่วงกันที่อ่ะ
บังตาแจ้ง
ว่านั่น
คนมันอ่อนคนก็เป็นคนไว้ให้คน
นั่นผมวัวแท้
โอ้ยถูกลงดีๆโอ้ก็ควรไว้ไหม เอ้า
ฮะ
อ่า
เอ้า นี่ทุกคน เอ๊ะ
เฮ้ยทุเรียน
สูง ได้ได้ เอ้า
อ้าว
หนึ่งสอง
เอา
อ่า
เอ้าหนึ่งสอง
อีกสองหน่วยครึ่ง
หนึ่งที่สาม
หาหมุนยุ่งก็ได้ ที่ดาบเขา เอ้าหนึ่งสอง วางเนี่ยวางของลงวาง
กูเรียบร้อย
เรียบร้อย สามสิบโลนี่พี่
อ้าว หนึ่งสอง
คุณได้ไปไหนล่ะ ฮะ
เรียนกัน
มา
ได้
เอาเอาว่า
หนึ่งสองเออ
โอ้ยระวัง
โดนเมื่อว่าบ่อย
นี่ตัวเดียว
โดนแล้ว
มันเอ็นั่นเนาะ
คือยังหัดขับรถนะ
แน่นี่แท้
เอาคนนะ
เด้อ หนึ่งสองเออ
นักรบมันต้องมีบาดแผลเดี๋ยว
อ่า
นี่จริงๆเลย
ให้ยัง
เด้อ
มา
หนึ่งสองเออ
รถมันตัดที่ดอกพี่
ไปให้หมูอยู่ บิ๊กซี่เก่า
เนี่ยน้อยเจ้า
นี่ก็น้อย
มันมีเลยพี่
ยามพูดว่ายามเกียก
เอ้ย
กินเขา หัว
ระวังระวัง
อันนี้เขาใส่เข่งเลยเนาะ
อืม
นี่เป็นยัง น้ำมันเยอะ
อย่ารวมตัวมาในทีมผม ในทีเดียวเท่านั้นละร้อน
ร้อน บ้าบ้ากันร้อนเนี่ย
เตรียมเดินทางไปประเทศจีน
โอ้ เลี้ยงเปลือกมันจะซื้อ
กินมันก็กลางคล้ายๆก็ฟีดัดด้วยนะเนาะไม่เลยครับผมตัด
เออ เพราะของผมเคยเป็นอยู่
มาอย่างผม
สามนี่ก็เป็นทอดได้
เออว่าจะทอด
เอ้ยน้ำสุกหรือเปล่า
ไอ้นกเททิ้งหมด
ผมก็ทอด หมดแล้ว
ทอดได้เนี่ยพูดว่าทอดบ่ได้ทอดได้ มันเหลืองแล้ว
เททิ้งนี่เนี่ย
เททิ้งแล้ว
เดี๋ยวเอาไปไหน
โมโหเด้อย่างนี้เดี๋ยวผมโมโหเรื่องเด้อ โมโหเด้อ เออยังไง จัดเอ็ดน้ำโอ้ยล่ะ